สวัสดีครับผมนายปรินพรผลคุมเป็นลูกเสือมกรุเทศรหัส38506จากจากกศนเฟอร์ซินพร์วันนี้ผมจะมาแนะนําสถานที่ท่องเที่ยวก็คือบ้านเรืองแสงครับผม เมืองเรืองแสงตั้งอยู่ใจกลางชุมชนช่องน็กจากงานคิพของพระภูปัญญาวโรบุเจ้าวาดวัดยินพลวรารามภูเขาว่ารากของต้นกะระประุกพเดือนแสงได้เลื้อยลงมาจากวัดภูเขาปรากฏขึ้นกลางลานชุมชน,นตามตำนานเล่าว,ว่าต้นไม้นี้เป็นไม้สวรรค์มีกิ่งก้านออกอกผล เป็นมณีแก้วแหวนมูนทองเสร็จแสงสว่างก่อเกิดความงามเป็นศิลปะท,ที่แตกแขนงน,นานักการ I've been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours. My love is forever yours. I can't forget the wind. บ้างครับกับการเที่ยวเมืองเรืองแสงครั้งนี้ผมก็ขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่งางชาติมาร่วมอุดนน้นสินค้าแล้วก็ท่องเที่ยวอย่างเพลิดเพลินนักรับผมตอนนี้ <Nice S 1> ครับ